สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับ ก็วันนี้ก็ได้กลับกันมานะครับ พุทธศักราช 2565 นะครับ ณ วันที่ 8 นะครับ เดือนกันยายนแล้วนะครับ แล้วก็ กันยาคมนี่ไม่มีแน่นะฮะไม่ใช่นะฮะ กันยายนนะฮะ ก็มาเดือนกันยายนนะครับ ช่วงนี้ก็เป็น เดือนที่เราได้ทดลองใช้ Windows 11 นะครับ แล้วก็ได้ใฝ่ปองแล้วก็ปองไฟนะฮะ นะฮะ ก็ได้มาใช้แล้วก็ลองใช้ดูว่า ประสิทธิภาพในการอัดเสียงเนี่ยนะครับณตอนนี้ผมใช้ คอมพิวเตอร์ของผมเนี่ย ในการบันทึกหน้าจอ นะครับ หน้าจออยู่ แล้วก็เดี๋ยวจะลองอัดเสร็จแล้วลองใช้เพลงเข้ามาแทรกแล้วลองเอาไปฟังดูว่า บันทึกใน Windows 10 กับบันทึกใน Windows 11 นั้น ต่างกันตรงไหน และเสียงซาวอันไหนจะดังดีกว่ากัน นะครับ เพราะว่าถ้าที่ผมทดลองใช้ดูเนี่ย นะครับ หรือจะนั่งโดอยู่คนเดียวเนี่ยนะฮะนะผมไม่ใช่นะฮะ หรือจะนั่งคิดอะไรแปลกๆเพลินๆนะครับ คิดแบบพิลึกพิลั่นพิลั่นพิลึกนะฮะผมไม่ใช่นะฮะ ก็ เราก็ใช้ Windows 11 ร่วมกับโปรแกรมอ่านจอภาพ นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาสอนโหลด วิดีโอ ให้วิดีโอที่เป็น MP4 นะครับ เมื่อคลิปที่แล้วเราสอนโหลด ใน Windows 10 เนาะนะครับ สอนโหลดเป็น downloads video ให้เป็น MP3 ไปแล้ว เดี๋ยวเราจะมาโหลดวิดีโอให้มันเป็น MP4 นะครับ เราจะไปโหลดอะไรกันดี นะครับ เรามาเข้าประเด็นกันเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปอย่างนี้เลยนะครับ ก็กดไปที่ Windows M นะครับ
Windows M desktop folder view list view.
ทีนี้เราก็ไปอย่างนี้เลยนะครับ สมมุติว่าเราณตอนนี้
Select the voice.
เราเลือกสอนลง
Mic Sappy 5.
ไปหาคำว่า Save File
P
Settings.
ทีนี้เราก็
Google ช่างเริ่มซื้อขาย
จะเห็นว่า
Google ช่าง
New notif.
นะฮะ ก็กด Windows M ไป
Windows M. Desktop.
นะครับ ไปที่อย่างนี้เลยนะครับ สมมุติว่าผมจะไปโหลดเป็นคลิปวิดีโอหรือเพลงก็ได้ หรือจะเป็นหนัง ใดๆก็ตามแต่นะครับ แต่ว่าเป็นหนังกระติกเนี่ยไม่มีแน่นะฮะ ไม่ใช่นะฮะ หนังฟังทั่วไป นะหนังฟังทั่วไปนะฮะ ก็เรามาอย่างนี้เลยนะครับ
Home. New.
อ่ะ
This PC. Not selected new.
ไปที่ YouTube
Y. YouTube. 11 of 27.
อ่ะแล้วก็ Enter
Enter.
นะครับ ก็เข้าไปเลยนะครับ เข้าไป มันก็จะมี
Thai YouTube Google Chrome. YouTube. Page has 4 read.
วงเล็บเปิดหนึ่งวงเล็บปิด
เข้าไปมันก็จะมีลักษณะอย่างนี้นะครับ
Left parent 1 right parent.
เลื่อนศรลงเลื่อนศรลงก็คือเข้ามาครั้งแรก เรากด Ctrl Home ขึ้นไป
Left parent 1 right parent YouTube.
มันจะบอกงี้ใช่ไหมฮะเสร็จแล้วเราเลื่อนศรลงมา
ไทยคำแนะนำบัตรทำ
เลื่อนศรลงมาหนึ่งที
Visit เป็นหน้าแรกของ YouTube
กด Space Bar ไป
Space. Left parent 1 right parent YouTube.
เพื่อให้มันไปหน้าแรกหรือหน้าหลักที่เราเข้ามาเลื่อนศรขึ้น
คำแนะนำบัตรทำ
กด Space Bar
Space.
ไทยคำแนะนำ
ทีนี้เรากดไปแล้ว เหตุผลที่ผมไปให้กด Space Bar ไปที่หน้าหลักอ่ะเพราะเราจะได้ไม่หลงทาง แล้วก็ไม่ทางหลงนะฮะนะฮะ ก็ให้เรากดไปที่หน้าหลักก่อน แล้วเสร็จแล้วเราก็กด Ctrl Home ขึ้นไป
Left parent 1 right parent.
เสร็จแล้วกดตัว heading มานะครับ heading มาเลยนะฮะ
ไทยการติดตามสำรวจเพิ่มเติมจาก If Number Talk กิ้งไทยแลนด์ประจำวันพระพุทธเจ้ามหาศาสดาโอตอนที่ 49 โดยทางแห่ง
กด heading มาอีก
แก้ไขทุกอย่างใน Windows 11 เร็วขึ้น 80% จบในคลิกเดียว Number 5 ต่อ Windows 10 โด
กด heading มาอีก
นิดหวานปราโมทวิเตปะโควงเล็บปิดออดิโอวงเล็บเปิด
สมมุติว่าผมจะเอาอันเนี้ยเป็น MP4 เอาให้ฟังนะครับ เอาให้ฟังแก้เหงา แล้วก็แก้กุ้มนะฮะนะฮะ ว่ากันไปนะครับ ก็กด Space Bar เข้าไป
Space. Left parent 1 right parent YouTube. Left parent 1 right parent.
ทีนี้ผมก็เอาแบบสั้นๆแล้วกันเนาะ ไม่ต้องเอายาวเยอะนะครับ
วงเล็บเปิดหนึ่ง
ก็กด Ctrl Home ขึ้นไป กดตัว B มา
ไทยคำข้างคนสั้นการแจ้งรูปทำไมจึงแสดง
Shop.
เลื่อนศรลง
Lazada.co.
ข้างโฆษณาบัตรทำ
ข้ามโฆษณาไป
Space.
เสร็จแล้วกด Ctrl Home ขึ้นไปใหม่
วงเล็บเปิดหนึ่ง
เสร็จแล้วกดตัว B มา
ไทยข้างคนการแจ้งรูปโปรไฟล์นั้นก่อนหน้าวงเล็บถัดไปวงเล็บเปิดชิปแท็บเป็นวงเล็บ
กด B มา จะเจอคำว่าถัดไป แล้วกดตัว B มาอีก
เปิดเสียงวงเล็บเปิดเป็นวงเล็บ
เปิดเสียง เปิดเลย
Space.
วงเล็บเปิดหนึ่งวงเล็บปิดหวานปราโมทวิเตปะโค
เสร็จแล้วเนี่ยเรากด pause ไว้
Space.
แล้วเสร็จแล้วกดเลข0ดูนะว่ามันจะมาไหม
Space.
กดใหม่กดใหม่กดใหม่ทีหนึ่งกดใหม่ โอเค ทีนี้เรากดได้แล้ว เราจะเอาไปทำเป็น MP4 ละ ทีนี้เราจะทำยังไง เรากด Ctrl Home ขึ้นไป
วงเล็บเปิดหนึ่ง
เสร็จแล้วกด Alternate D มาเลยนะฮะ กดเลยนะฮะ
Alt D. Address and search bar edit. Type.
เสร็จแล้วกดตัว Home หนึ่งที
Home. H.
เสร็จแล้วกด select ไว้ กด select ค้างไว้นะฮะ เอาใหม่มาใหม่ เอาใหม่นะครับ กด Home หนึ่งที
Home. H.
กด select ค้างไว้
HTTPS.
เสร็จแล้วมันจะบอกว่า HTTP ใช่ไหมฮะ เราเสร็จแล้วกด Ctrl C
Copy selection to clipboard.
เสร็จแล้วแท็บหนึ่งที
Translate this page. Top of file. Tie tab. Options button menu. Tie tab. Tie tab. English tab. To switch pages.
เห็นนะฮะ
Thai tab.
เกิด
Options button menu. Thai tab. Thai. OBS.
วงเล็บเปิดหนึ่งวงเล็บปิดหวาน
Banner region.
เดี๋ยวนะ
คณะนำบัตรทำ
To activate.
ทีนี้
วงเล็บเปิดหนึ่งวงเล็บ
เสร็จแล้วเราก็เสร็จแล้วก็คือ เสร็จแล้วคือกดออกก็คือเรายังไม่ต้องออกจากหน้านี้เพียงแต่ว่าเรากด Windows M ขึ้นมา
Windows M. Desk.
เสร็จแล้วกด
Home.
ตัว D
D.
ดาวน์ YouTube download video เสียงจาก
เราจะเจอเลยกด Enter ไป
Enter. Untitled Google Chrome.
ไทยดาวน์ YouTube download video เสียงจาก
YouTube Google Chrome.
ไทย download video เสียงจาก YouTube นะครับกด Escape
Escape.
เสร็จแล้วกด Ctrl Home
ดาวน์
เสร็จแล้วกดตัว E
ไทยค้นหาหรือว่าลิงที่ dot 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 edit
ไทยค้นหาหรือวางลิงก์ที่นี่เรากดตัว Edit มาเลยแล้วเสร็จแล้วกด Space Bar เข้าไปเลย
Space.
ไทยค้นหา
เสร็จแล้วก็กด Ctrl V วาง
Pasted from clipboard.
ดาว
ทีนี้มันจะดังป๊อกปอกป๊อกปอกป๊อกปอกไปเลยนะฮะนะฮะพอมันดังป๊อกปอกป๊อกปอกแล้วเนี่ยนะครับสมมุติว่าเรากดตัว Ctrl Home ขึ้นไป
ดาว
กดตัว E มา
ไทยค้นหา
เสร็จแล้วก็กด Space Bar เข้าไปเสร็จแล้วก็กดCtrl V วางได้เลยหลังจากที่เรา Copy ลิงก์มาแล้วเสร็จแล้วกด Ctrl V วางปุ๊บมันก็จะเข้ามันจะ form mode อัตโนมัติเนี่ยมันจะปิดของมันเอง นะครับพอมันปิดแล้วเนี่ยให้เราเลื่อนศรลงมาหรือกด Ctrl Home ขึ้นไปก่อน พอกด Ctrl Home ขึ้นไปเสร็จกดตัว E อีกทีหนึ่งเสร็จแล้วเลื่อนศรลง
Start by link terms of use.
เสร็จแล้วเลื่อนลงมามันจะมีไอคอนที่เราไปโหลดมาไว้มันจะมาโชว์ตรงนี้นะฮะ
Link.
หวานราโมทหวานราโมทวิเอโควงเล็บปิดออก
เราจะเจอตรงนี้เลยนะครับเสร็จแล้วเราทำไงอ่ะเราเสร็จแล้วเราก็ทำไงนั่งอยู่เฉยๆหรือเปล่าไม่ใช่นะฮะ นะครับก็กดลูกศรลง
Link 1 slash link 2 slash 2.
ลูกศรลง
List of 3. Same page link. Same page link MP3.
ลูกศรลงอันนี้เราสามารถที่จะแปลงเป็น MP3 ก็ได้นะครับแต่อันนี้ผมไม่แปลงผมแปลงเป็น MP4
Same list end.
ลูกศรลง
Tape time resolution. File size. Download.
ลูกศรลงอีก
Link 1080p left 4.5 megabytes. Link and hash 57381.
ดาว
นะลูกศรขึ้น
4.5. Link 1080p left parent dot mp4 right parent full.
ตรงนี้เลยนะฮะ ก็ถ้าเราเลื่อนศรลงมาเราจะเจอลิงก์ MP4 กด Space Bar เข้าไปเลยกดเข้าเลยนะฮะ
Space. Untitled Google Chrome.
ไทยโชที่ไทยแลนด์เวิร์ที่เข้าบัตรซื้อขาย
ตรงเนี้ย
Alert.
พอเรา
Shopee.co.th wants to. Shopee.co.th wants to.
เข้ามาแล้วเนี่ยโฆษณาเนี่ยมันจะเด้ง ขึ้นมานะครับมันเด้งดึงขึ้นมาเลยนะฮะ ให้เราปิดโฆษณาตรงนี้ไป นะ กดนะฮะ
Top of file. Shopee.co. Shopee.co.th.
นะกดปิดไป
Control W. Top of file. Allow button. Block button. Allow button. Space. Thai NP Moto Parts.
ร้าน
NP Moto Parts.
ร้านค้าออนไลน์เวิร์
เอาใหม่
Control W.
ดาวยูทูบดาววิดีโอ
เอามาทีนี้เราปิดโฆษณาไปแล้ว เรากด Ctrl Home ขึ้นไป
ดาวยูทูบ
เสร็จแล้วกดตัว E
ไทยค้นหาหรือว่า
เสร็จแล้วลูกศรลง
Stop. By using our service you are accepting our link.
ลูกศรลงมาเรื่อย
หวาน
Blank.
ๆลูกศรลงมาเรื่อย
Link 1.
ลิงวิดีลิงคนดูต้องการ
Link 2.
นะครับลูกศรลงมาเรื่อยๆ
List of same page link Thai video.
นะครับ
Same page link. Same page link audio. List end. Table with 3 columns and 8 rows. Thai resolution.
ลูกศรลงมาเรื่อยๆนะฮะ
File size. Download. Visited link 1080p left parent dot mp4 right parent full.
ตรงเนี้ยมันบอกว่าวิจิตลิงก์แสดงว่าเราไปเลือกไว้แล้ว เราเข้าไปเมื่อกี้นี้แล้วเพิ่นว่ามันมีโฆษณา เนี่ยเด้งขึ้นมานะครับ เสร็จแล้วเลื่อนศรลง
4 point link and hash 573.
ดาวน์โหลด
เลื่อนศรลงมาจะเจอคำว่าดาวน์โหลด เลื่อนศรลงลงไปอีกทีหนึ่ง
Visited link 700.
นะครับ แล้วก็เลื่อนศรขึ้น เลื่อนศรขึ้นนะฮะ
ลิงก์ดาวน์โหลด
ลิงก์ดาวน์โหลด พอเจอแล้วก็กด space bar เข้าไปเลย กดเลยนะฮะ
Space. Untitled Google Chrome. File download Google Chrome. Link. Page has one region. One heading and three links. File.
อ่ะทีนี้ไฟล์ดาวน์โหลดมันก็จะโผล่ขึ้นมาแล้ว เรากด Ctrl Home ขึ้นไป
File download.
กด Ctrl Home ขึ้นไปบนสุดของเว็บไซต์ แล้วเราเลื่อนศรลงมา
Link blank. Click.
เลื่อนศรลง
Blank. Link downloader. Toggle navigation button. Heading level 4 download.
เลื่อนศรลง
Shiny search. Star free exit. Download button. Step 1 button. Download button.
ตรงนี้เดี๋ยวนะ
File download. Link click. Blank. Click. Blank. Link downloader. Toggle navigation. Link downloader. Toggle heading level. Shiny search. Star free exit. Download button. File download.
นะ นะ
Control W.
W
นี้เนี่ย
W
Navigation region. Link graphic logo white. List of 4 items. Link Thai YouTube download. Link YouTube converter.
เอาใหม่ใหม่นะฮะเลื่อนศรลง
W
Edit type colon start by using our link terms of use. Link graphic YouTube download.
หวานปราโมท
Link blank. Link 1.
เลื่อนศรลงศรลงใหม่ลงใหม่
Link 2 /2.
ลิงก์ชม
List of 3 same page link same page same page link, table with 3 columns and 8 rows. Time resolution. File size. Download. Visit download. Visit link 1080p left parent .mp4 right parent.
เลื่อนศรลง
4 link and hash 5.
ดาวน์โหลด
Visited link 7.
ลิงก์ดาวน์โหลด
กดตรงนี้เลยนะฮะ
Space.
กี้มัน เลย
W download video เสียงจาก YouTube
Table. Column 3, row 2. Download. Column 3, row 2.
ไทยดาวน์โหลดลิงก์
ตรงนี้มันก็จะขึ้นมาเสร็จแล้วเรากด Ctrl Home ขึ้นไป
W
เสร็จแล้วลูกศรลง
Navigation region. Link graphic Thai logo y2make.com graphic Thai2make.com. List of 4 items. Link Thai YouTube downloader. Link YouTube converter. Link YouTube to MP3 convert.
ไทยบัตรเมนูโชว์เมนู
List end.
นะครับไม่รู้ว่า
W
ได้หรือเปล่านะ
ไทยค้นหาหรือว่าลิงก์ที่ดอทดอท
Link, link,
หวาน
link, link 1,
ลิงก์วิดีลิงก์
link 2,
เอาใหม่ใหม่
list of 3, same page, same page, same page, list end, table with 3 columns and 8 rows, time, file size, download.
นะ
Visited link 1080p left parent .mp4 right parent full HD.
เราเลือก
4, link,
ดาวน์โหลด
visited link,
ลิงก์ดาวน์โหลด
space.
เอาใหม่
ไทยหวานปราโมทวิเตโชว์วงเล็บปิดออดิโอวงเล็บเปิดดาว
To activate press enter.
หวานปราโมทวิ
Close button.
W W
ทีนี้มันขึ้นมาแล้วให้เราเข้ามาแล้วเนี่ยเวลาเราดาวน์โหลดมาแล้วมันจะเข้ามาตรงนี้เลยแต่แล้วกดลูกศรขึ้นหรือกด Ctrl Home ขึ้นไปก็ได้
W
ลูกศรลง
Type.
หวานปราโมทวิเตโชว์
ลูกศรลง
Link and hash 573 download.mp4.
มันบอกว่าดาวน์โหลด MP4 นะครับลิงก์นี้เป็นลิงก์ audio เนาะลูกศรลง
Thank you for blank. Thank you for using our service.
ลูกศรลงมามันจะบอกว่า thank you you for ก็คือขอบคุณนะครับที่คุณดาวน์โหลดจากทางเว็บไซต์ของเรานะครับหรือที่เราใช้บริการเว็บไซต์นะครับลูกศรขึ้น
Link download.mp4.
ลิงก์ดาวน์โหลด MP3 ครับเราเจอแล้วเรากด space bar ตรงนี้เลยกดเลยนะฮะ
Space. Alert. Downloading 4.6 megabytes. Alert.
ขึ้นแล้ว
ดาวน์คอมพลีทโคนดีสองเอสดอทวา
ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้วดาวน์โหลด complete นะครับโผล่ขึ้นมาบนหน้าจอเลยนะฮะโด่ขึ้นมาแบบนี้นะฮะไม่ใช่นะฮะมันก็จะโผล่ขึ้นมาแบบนี้เสร็จแล้วเราก็ปิดหน้านี้ไป
W
กด Ctrl W
Control W. Banner region.
วงเล็บเปิดหนึ่งวงเล็บปิดหวานปราโมทวิเต
ทีนี้เราก็
วงเล็บเปิดหนึ่ง
ไปดูผลงานกด Alt F4 ไป
Alt F4.
Google ชันไฟแจกฟรีเครดิต
ทีนี้เรากด Windows M ไป
Windows M. Desk.
แล้วกดตัว
Home.
T
T. This PC.
กดตัวเข้าไป
Enter.
This PC.
เสร็จแล้วกดตัว
D. Documents.
D
D. Downloads.
เข้าไป
Enter. Downloads.
เดี๋ยวเราสอนลง
Today.
E 2 h ขวาปราโมยเป
โอเค ทีนี้มันก็จะเข้ามาอยู่ในนี้เลยนะครับ เป็น .mp4
Alt F4.
Google ช่าง
นะครับ ก็ลองไป
Select a voice pro. Eloquence.
Blocking word exclamation point 8. Ops 20.
เล่นกันดูนะครับ ก็ เสียงเป็นยังไงนั้นก็ลองติชม มาได้นะครับ คลิปนี้ก็ ขอทบทวนแล้วกันเนาะ นะครับ ก็ สมมติว่าเราเข้ามา ในเราเจอเพลงที่เราชอบหรือเพลงที่เรา ถูกใจนะครับ เราก็ก๊อปลิงก์ไปเสร็จแล้วก็เข้าดาวน์โหลด ที่ผมพาไปเมื่อกี้เนี่ยเสร็จแล้วก็กด Ctrl Home ขึ้นไปทุกครั้งนะฮะเข้าเว็บไซต์ครั้งแรก แล้วกดตัว E มาเสร็จแล้วกด Space Bar เสร็จแล้วกด Ctrl V วาง มันก็จะเข้าล็อกเองอัตโนมัติเลย เสร็จแล้วให้เรากด Ctrl Home ขึ้นไปอีกทีหนึ่ง นะครับ เสร็จแล้วก็กดตัว E เสร็จแล้วเราก็เลื่อนลูกศรลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆเราจะเจอสิ่งที่เรา เจอวิดีโอไอคอนวิดีโอที่เราโหลดมาเมื่อกี้นี้ นะครับ เสร็จแล้วเราก็ไปเลือก format ว่าเราจะดาวน์โหลดเป็น MP3 หรือ MP4 ถ้าเราจะเลือกเป็นไฟล์ธรรมดาโดยที่ว่าเราไม่เอา รูปภาพนะครับ เราก็เอาเป็น MP3 Audio แต่ถ้าเราจะเอารูปภาพด้วยหรือเอาแบบ ทั้งเสียงทั้งภาพเนี่ยให้เราไปเลือกเป็น MP4 นะครับ แล้วก็เข้าไปแล้วเสร็จแล้วมันจะมีโฆษณาเนี่ยขึ้นมาเสร็จแล้วก็ปิดโฆษณาไปแล้วเราก็เลื่อนศรลงมาหาคำว่าดาวน์โหลด แล้วกด Enter ไป หรือกด Space Bar เข้าไปก็ได้นะครับ แล้วมันจะมีไอคอน ดาวน์โหลดเนี่ยโผล่ขึ้นมา downloading อยู่นะครับ แล้วก็กด Ctrl Home ขึ้นไป นะครับ แล้วก็เลื่อนศรลงมา มันจะบอกว่า ลิงก์ดาวน์โหลดหรือกำลังดาวน์โหลดอยู่นะครับ แล้วก็รอนิดนึง นะครับ คลิปนี้ก็ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ อาจจะจัด ผิดพลาดไปประการใดนะครับ ก็ต้องขอประทานอภัยด้วย นะครับ เพราะว่าเพิ่งใช้ Windows 11 เป็นครั้งแรกด้วยนะครับ เอาละคลิปนี้ก็ขอให้ทุกคนนะครับเล่น IT อย่างสร้างสรรค์ นะครับ แล้วก็สรรสร้างด้วยนะครับ คลิปนี้ลาไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ